ฝึกสมาธิทำแค่นี้ชีวิตเจริญ แล้วพอจะหลับจริงๆเนี่ยพระองค์ก็ให้ตั้งจิตยังไง ให้ตั้งจิตว่าจิตเราจะไม่ไหลไปกับอกุศลทั้งปวงแล้วน้อมจิตไปเพื่อการนอนโยมจะนอนหลับสบายหลับลึกหลับสนิทไม่ค่อยฝัน เป็นคนหลับง่ายไม่มีปัญหาในการนอนไม่มีอาการนอนไม่หลับนี่สบาย ไม่ต้องใช้ยานอนหลับใครเคยใช้เนี่ยจบปัญหาไปเลย มาเจริญอานาปานสติยานอนหลับอย่างดี นะหลับสบาย ตื่นขึ้นมาโยมก็สดชื่น แล้วการงานโยมจะดีดีเพราะอะไรเวลาเจริญอานาปานสตินิวรณ์ห้าและอกุศลจะดับถามว่าเวลานิวรณ์ห้าหรืออกุศลดับนั้นประโยชน์คืออะไร ปัญญาทุกประเภทจะเกิดที่คนคนนั้นปัญญาแล่นปัญญาเร็วปัญญากว้างขวางปัญญาไพบูลย์ปัญญาเบาโอ้โหปัญญาทุกชนิดเลย จะเกิดขึ้นเราก็จะเป็นคนเก่งมีไหวพริบปฏิภาณพระเจ้าถึงบอกไปทำสมาธิไปฝึกสมาธิทำแค่นี้ชีวิตเจริญสมาธิไปฝึก